คืนชีพวิตามินซีและวิตามินอีด้วยกลูตาไทโอน สวัสดีครับผมดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเมื่อวิตามินซีและวิตามินอีทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ ทั้งวิตามินซีและวิตามินอีจะถูกออกซิไดซ์เปลี่ยนไปเป็นอนุมูลอิสระชนิดอ่อนๆ หมดคุณสมบัติในการทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมา และมีความสามารถในการที่จะฟื้นคืนชีพวิตามินซีและวิตามินอีให้กลับมาทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกครั้งหนึ่ง และเอนไซม์ชนิดนั้นคือกลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดส ปกติแล้วกลูตาไทโอนเพอร์ออกซิเดสมีบทบาทหลักและบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้กลายเป็นน้ำและออกซิเจน และปกป้องร่างกายจากสภาวะ oxidative stress ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคต่างๆ มากกว่า สองร้อย โรคด้วยกัน และมีบทบาทรองที่สำคัญก็คือการช่วยฟื้นฟูให้วิตามินซีและวิตามินอีกลับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ